ดีทุกคนวันนี้ก็จะมาอัปเดตหมอนเน่าพี่นีมนะคะ
จริงๆพี่นีไม่ได้มีแค่หมอนข้างเน่านะหมอนหนุนยูนิคอร์นเน่าก็มีโอ้ยทุกคนกงทนไม่ไหวแล้วก็เลยสั่งชุดที่นอนมาใหม่หมดเลยนะคะ
สั่งมาจากร้านทอปเปอร์บ้านมิลินนะคะ ที่นอนตัวนี้นะคะมีความหนาห้านิ้วเลยนะได้มาในราคา
นะ
สองพันสองร้อย ในห้าง หกพัน เลยนะน้องหนานุ่มมากนะกงเห็นครั้งแรกกงยังอึ้งอ่ะมีสายรัดมุมให้ด้วยนะสี่มุมเลยต่อมานะคะก็จะทิ้งหมอนเน่าแล้วก็มาซื้อหมอนใหม่เขาว่ากันว่าเป็นหมอนเกรดเดียวกันกับโรงแรมดังเลยนะ
Wow. หุ้มด้วย cotton ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะแถมยังกันไรฝุ่นด้วยดีเลยพี่นีมแพ้ง่ายได้มาในราคาห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทในห้างขาย สองพันห้าร้อย เลยนะแบบนี้
มีป้ายมาตรฐานจากสวิตรับรองด้วยนะหมอนน่ะ
พอพี่นีมเห็นแล้วก็ถูกใจสุดๆจริงๆมันมีความนิ่มสี่ระดับนะคะแต่กงสั่งมาแบบกลางๆนะคะพี่นีมก็คือชอบมากแต่ว่ามันก็ตัดสินใจทิ้งหมอนข้างเน่าๆของมันไม่ได้นะคะโอเคไม่เป็นไรเอาขึ้นมานอนด้วยกันก็ได้
ดีใจได้ที่นอนใหม่ก็คือยิ้มไม่หุบเลยนะ